สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนทิพย์ที่น่ารักทุกคน หลังจากที่ครูสั่งการบ้านให้ไปท่องสูตรคูณ ครูจะให้ออกมาท่องสูตรคูณแบบไปกลับค่ะ เริ่มจากเด็กหญิงคำเกตออกมาด้านนอกค่ะ
สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบเป็นยี่สิบสองเก้าสิบแปดสองแปดสิบหกสองเจ็ดสิบสี่สองหกสิบสองสองห้าเป็นสิบสองสี่เป็นแปดสองสามเป็นหกสองสองเป็นสี่สองหนึ่งเป็นสอง
เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นเด็กชายคำชิดค่ะ
หนึ่งเป็นสิบเอ็ดเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสองร้อยสามสิบสองสิบเอ็ดสองร้อยสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบร้อยสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสองสิบสี่ยี่สิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเด็กหญิงคำจอยเชิญออกมาด้านนอกค่ะ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ เป็นร้อยยี่สิบสิบสิบเอ็ดเป็นร้อยสิบสิบสิบ เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเป็นเก้าสิบสิบแปดเป็นแปดสิบสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสิบหกเป็นหกสิบสิบห้าเป็นห้าสิบ สิบสี่เป็นสี่สิบสิบสามเป็นสามสิบสิบสองเป็นยี่สิบสิบหนึ่งเป็นสิบ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเด็กหญิงคำพู่ออกมาด้านนอกค่ะ ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบสิบสองเป็นหกสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าเก้าเป็นสี่สิบห้าห้าแปดเป็นสี่สิบห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้าห้าหกเป็นสามสิบ ห้าห้าเป็นยี่สิบห้าห้าสี่เป็นยี่สิบห้าสามเป็นสิบห้าห้าสองเป็นสิบห้าหนึ่งเป็นห้า
เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับครูคำปอแห่งโรงเรียนทิพย์ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสาค่ะ